ใครที่ชอบทานเมนูผัดน้ำพริกเผาดูคลิปนี้แล้วแชร์เก็บไว้ทำตามได้เลยวันนี้แจ็คจะทำไก่ผัดน้ำพริกเผาวิธีทำง่ายๆครับรสชาติอร่อยลีลาไม่ต้องเยอะพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยครับตั้งกระทะและจุดไฟเลยครับใช้ไฟกลางๆนะครับไม่ต้องใช้ไฟแรง แล้วใส่น้ำมันพืชลงไปครับ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนครับ แล้วค่อยเจียวกระเทียมให้หอม พอน้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมสับลงไปสองช้อนโต๊ะครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ ให้เหลืองๆกรอบๆแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา ตอนนี้กระเทียมเหลืองกรอบแล้วนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วใส่ไก่ลงไปครับแจ็คใช้เป็นส่วนสะโพกนะครับครึ่งกิโลกรัมหั่นเป็นชิ้นให้พอดีคำ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ไก่ซื้อมาก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ พอไก่เป็นสีขาวแล้วตึงๆขึ้นมาแบบนี้ใส่น้ำพริกเผาลงไปได้เลยครับ แจ็คใช้สองช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน อื้อหือ ดูสีสิ พอเข้ากันดีแบบนี้แล้วปรุงรสได้เลยครับใส่ซอสหอยนางรมลงไปสองช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดให้เข้ากันครับ แล้วใส่หอมหัวใหญ่ลงไปหนึ่งหัวครับ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงครับหนึ่งเม็ด ผัดให้หอมสุกใสก่อนนะครับ ถ้าใครชอบให้มีรสหวานเพิ่มขึ้นเนี่ยใส่น้ำตาลทรายลงไปได้ครับจะใส่ครึ่งช้อนโต๊ะนะ พอดีชิมแล้วน้ำพริกเผาเนี่ยไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ครับ ใส่เพิ่มได้ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยไม่ใส่ก็ได้นะครับ หรือใครชอบผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเพิ่มได้ครับ ตอนนี้หอมหัวใหญ่สุกใสดีแล้วนะครับใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปหนึ่งกำมือ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกเล็กน้อยครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไก่ผัดน้ำพริกเผา ตักเสิร์ฟลงจานได้เลยครับนี่ กลิ่นหอมมากเลย มาชิมกันดูครับ เมนูนี้เนี่ยต้องคลุกข้าวนะ สุดยอดมากไปครับ อื้อหือ ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆครับ เข้ากันมาก อร่อยเลย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ